จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ส่งบ้านมะเดื่อทองทับสแกประกวดกองทุนแม่ของแผ่นดินค่ะ เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 31 พฤษภาคม 2565 นายอาทรพิมพ์ชนก ผู้ตรวจราชการพัฒนาชุมชน ประธานคณะกรรมการประกวดหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านมะเดื่อทอง หมู่ที่ 5 ตำบลเขาล้าน อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางวาสนาไขว้พันธ์ ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนเขตเพชรบุรี นายนพรัตน์ ไวยอัมพา ผู้อำนวยการส่วนประสานพื้นที่ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 7 โดยมีนายดำรงมากจันทร์ พัฒนาการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสำนวนทองศรี นายอำเภอทับสแก หัวหน้าส่วนราชการ นายวัชรินทร์จันเดช สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน นายทวีศักดิ์จุนเนียม ผู้ใหญ่บ้านมะเดื่อทอง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมะเดื่อทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ผู้บริหารสหกรณ์ยูเนียน กรรมการหมู่บ้าน และเด็กนักเรียนชมรม To Be Number One ให้การต้อนรับ นายทวีศักดิ์จุนเนียม ผู้ใหญ่บ้านมะเดื่อทองกล่าวว่า ในหมู่บ้านมีประชากรจำนวน 231 ครัวเรือน ในปี 2552 ได้รับเลือกเป็นหมู่บ้านต้นกล้า ปี 2553 ได้รับเงินพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจำนวน 8,000 บาท ปี 2554 ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 7 จำนวน 20,000 บาท และมีการประชุมคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินทุกเดือน การออมเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นประจำทุกเดือน โดยในหมู่บ้านมีภาคีเครือข่ายในการต่อต้านยาเสพติด นอกจากนี้ยังมีฐานการเรียนรู้หลากหลาย เช่น มีการจัดสร้างลานกีฬาต้นยาเสพติด มีการเยียวยาผู้นำหลงผิดมาบำบัดโดยสันติวิธี ใช้ชุมชนบำบัดเพื่อคืนคนดีสู่สังคม คืนคนดีสู่บ้านมะเดื่อทอง ให้เด็กเข้าไปเรียนรู้ประกอบอาชีพ เพื่อการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน การส่งเสริมโครงการชมรม To Be Number One มีการจัดตั้งตู้ขาวติดในหมู่บ้าน โดยกำนันผู้ใหญ่บ้านชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน จะร่วมกับตำรวจทหารตั้งด่านตั้งจุดตรวจออกลาดตระเวนสัปดาห์ละ1ครั้ง เพื่อป้องกันยาเสพติดในหมู่บ้าน มีการปลูกต้นไม้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การจัดเก็บขยะในหมู่บ้านนำไปแยกขยะให้กับโรงเรียนนำไปทำกิจกรรม ซึ่งที่ผ่านมาบ้านมะเดื่อทองได้รับรางวัลกองทุนแม่ของแผ่นดิน ปี 2562 ปี 2564 และปี 2565 รางวัลพัฒนาชุมชนดีเด่นในปี 2563 รางวัล To Be Number One ปี 2564 รางวัลชุมชนคนสู่เหล้าปี 2564 อย่างไรก็ดีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คาดหวังว่าบ้านมะเดื่อทองที่ได้รับการประกวดกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับภาคในครั้งนี้ จะได้รับการประกาศให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบ เพื่อใช้เป็นแบบอย่างในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในระดับประเทศต่อไป
ถ้าเราบริหารจัดการแบบนั้นมันก็สูญเสียคือสูญเสียอนาคตไปเลยก็ว่าได้เพราะนั้น